ครับก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามนะครับ วันนี้มาพบกับเกม PUBG Mobile ทางช่อง KB+ กับผมแอดมินบูมเดี๋ยวลุยกันเลย เดี๋ยวโรงเรียนนะครับวันนี้ เดี๋ยวฟาร์มหาปืนก่อน อะไรก็เอาก่อนนะตอนนี้ มียิงกันอยู่ด้านนอกครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า มีตัวมาตัวหนึ่งฮะ ผมไปก่อนหนึ่งตัว ยาโคตรแน่น ผมยังไม่เห็นนะ ยิงจากตรงไหน โอ้โห ทำเป็นแม่นนะ เดี๋ยว ผมไม่มีคูณด้วย มันตายแล้วเพื่อน มันเราจะโดนล้อมแล้วเพื่อน เดี๋ยวหนีขึ้นข้างบนก่อน นั่นน่ะ ยังยิงมาได้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าไม่บุกเข้ามาคงก็ไม่เท่าไหร่หรอก อ๋อ เห็นละ ตัวนั้นเห็นละ เห็นละ เห็นละ โดนเยงๆเลย จะไปไหนเพื่อน ว่าไงเพื่อนว่าไง แหม ใจร้ายจริง ของเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย ไปฮะเข้าวงกันดีกว่า ดีนะวงยังไม่แรงอะถ้าวงแรงเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ไปลุยต่อ เดี๋ยวผมหามุมหลบก่อน มียิงกันข้างหน้า ผมโดนละผมโดนละ อ๋อผมเห็นละ เดี๋ยวผมว่าเขาต้องข้ามน้ำนะ แล้วเขาจะยิงสกัดผมไว้แต่ไม่เป็นไรเขาต้องใช้ระยะเวลาอยู่ น็อกไปหนึ่งครับ ตัวกำลังวิ่งมา ลุยกันต่อฮะ อัดกันไป เหลือสองตัวฮะ เฮ้ย เขาเห็นแล้วด้วย โคตรเสียเปรียบเลยทีนี้ เอาละฮะ ในตัว ผมจะบุกเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยว เต้นโชว์เป็นหนึ่งดอกก่อน ขอบคุณคนดูและผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ